สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ผู้ใหญ่ครับ เมียเพิ่นเอาอย่างมาจอดนี่บ่จอดไสแหละสะดวกจอดไสแหละ เนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ เป็น กับข้าวอะไรเนาะมาเบิ่งก่อน
มาแล้วห้ามไปไหนได้ยูทูบ
ฮะ
มากินน้ำเดียวยูทูบ
ให้กินน้ำเดียวบ่ ห้ามไปไสแม่นบ่
โอ้ยมาหลายๆคน
มาจากอัน เอฟ ซี จากไสเนาะ
แล้วเอฟซีจะคุณพี่ยังละหาเอฟซีวันจะชอเราก็กินอยู่บ่
บ่
ใจนั่งขาย
ต้องไปหาวงนางกิน
จ้าเพิ่นยังอันอยู่หรืออยู่หน้าบ้านบ่
กินหน้าบ้านลุงพลบ่
ไหน
บ่บ่ตอนนี้เพิ่นอันคุยกันเต็มหนึ่ง
โอ้กับข้าว
เฮาสิเอาไปใส่บ่เถียงน้อยนั่นบ่ เวลาอันนั้นเนาะมื้อนี้อาหารเพื่อมิตรภาพ
เด็กน้อย เพิ่นนั่งกินกับยายรอยายลอง
โอ้กับข้าว กับข้าวน่า
เออ นี่ปะลองก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นนั่งกินน้ำเดียวนะนะยูทูบเท่านั้น
เออ
เพิ่นสามัคคีเดียวนะนะ
แม่เนาะค่ะบ่อยากให้ว่าอันนั้นเนาะ
ผู้ใหญ่วันนี้กับข้าวมาส่งยูทูบเบอร์เหรอ
แม่ผู้ใหญ่สวัสดี
อันนี้เพื่อ
ค่ะ
เพื่อว่ามาให้ยูทูบเบอร์แล้วก็อยู่หลายๆคนกินน้ำกันให้เป็นอันหนึ่งอัน
ค่ะกินด้วยกัน
กินด้วยกันทั้งหมด
เดียวกันเนาะ
ค่ะให้กินด้วยกัน
อ๋ออันนี้มีอีกอย่างครับ
จ้า
อ๋อมีเยอะอยู่ค่ะลาบปลาดุกแล้ว
เบิ่งก่อนเด้อ
โอ
ก็อะไร
เออ้มีลาบ
ย
ส้มตำแล้วก็นี่
ปลาโอ้ส้มตำ
ส้มตำ
แล้วก็น้ำพริกค่ะนี่
นึ่งผักมีแต่ยอดงามๆเลย
น้ำพริกโอ
ของหวาน้ก็มี
ทุกอย่างทุกอย่าง
เออ
ถ้าไปสอนอนะ
ถ้าไปเถอะ
ไปอย่างครับ
ไอ้เขาว่าลุงรักไก่เขา
นะครับ
นี่นะคะไม่ไว้ทางใดแหละเฮาน่ะเฮาสิลงทางใด
ผู้ใดลุงไหน
จะมากินนึ่งผัก
กับข้าวเฮา
ลุงม่อนนี่รักไก่เขา
บ่
เนาะ
ไปลงตรงไหนคะเรา กินตรงไหน
เอา
เอาตรงไหนดีตรงไหนดี
ไม่มีโต๊ะให้กินนะ
โอ้ยกินตรงนี้รถกินตรงนี้รถกิน
เดี๋ยวเนาะ
นี่
ที่ลงก็ลงบ้านเราก็ได้
น่ากิน
เออลงนี่เลยกันเออลงได้เนาะ
ลงได้บอกคะ พาไปชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันได้ค่ะจะมี
จ้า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 แม่นเนาะค่ะ
แล้วก็ไปชวนยายรองแล้วก็
เพื่อเป็น
ยูทูบ ทุกคนเลยค่ะ
ยายลองอยู่นั่น
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
น้ำ น้ำอย่าง มาจากไสพ่อ
ฮะ ท้ายนะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่นิ่มครับผู้ใหญ่สวัสดีครับผม
กับข้าวเฮานี่พ่อผู้ใหญ่ มาจากเอฟ ซี เพื่อที่อยากให้แบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะทั้งคนในกกอกแล้วก็
มากินด้วย
จ้า
ให้ยายอุ่นมากินด้วย
อ๋อยาย
แล้วก็ยูทูบเบอร์
มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอ้
อ๋อแมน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 เนาะค่ะ
อันนี้จากเอฟ
เป็นตาแซ่บหลายเป็นตา
ซี
เพื่อ
มวน
นะครับเพื่อ
จะได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะ
เป็นอาหาร เขาเขาเรียกว่าเป็นอาหารสมานฉันท์
บ่อยากให้ไผเป็นอันนั้นอันนี้นะคะ สวัสดีค่
เป็นอาหาร
คนช่วย
ะ
สมานฉันท์ครับ
กันนะคะ
นี่เอาลาบปลาดุกนะครับ
ค่ะ
เป่าไหม
มาแต่ใส่นอค่ะ
หนูเป็นเจ้าหน้าที่รพสตอยู่กกตูมค่ะ
จ้า
มาช่วยกันดูแลเนาะ
ค่ะแม่นะคะแม่
ดูแลช่วยกัน
นะคะมื้อนี้นะคะ มีหลากหลายอย่างเด้
นี่ค่ะน้ำพริกได้นี่
อ ค่ะ
น้ำพริก
เดี๋ยวสิได้จ้า
เอาลงเลยเหอะขวานหนไป
ลืมแล้วบางอย่างนี่ เอฟ ซี จากใส่นะ <laughs> ผู้ใหญ่ เอฟ ซี จากใส่นะ
ต้องดู
ก็มีโทรศัพท์ดู
เออ เบิ่ง เบิ่งในโทรศัพท์แล้วเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูที่
เนาะค่ะกับข้าวนี้นะคะ เพื่อมาให้ยูทูบเบอร์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแถวนี้กินให้เพื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
เอฟ ซีของพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ นำอาหารมาให้เพื่อให้ยูทูบเบอร์และก็ทุกคน
มาเดี๋ยวจะไปเอิ้นอันนะจะไปเอิ้นเพิ่นในหน้าบ้านให้เด้อมานี่เนาะค่ะเนี่ยยายลองนางคงโมกอยู่หนาน จ้า
แล้วก็อาหารสมานฉันท์
เรียกว่าแม่นะคะเป็นอาหารที่แบบ เพื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะกับ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้คุณน่ะ มีทั้งผักทั้งหยังเนาะค่ะ ขนมจ้ะมือนี่แหละ ใส่คะ
ปานเหรอครับ
จากใส่นะคะ
ชื่อปานแต่เขาอยู่ที่ไหนครับ
เออ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ก็ เนาะว่าเพิ่นซื้อปานให้เลย
P
เนาะ
A R N ครับ
แมนแมนแมนค่ะ ขอบคุณ เลย
P A R N
ขอบคุณหลายๆด้วยพ่อผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นการเป็นกาวใจเนาะพ่อเนาะเป็นกาวใจในการที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
ค่ะมารวมกินที่เดียวกันเลยค่ะนี่
เนาะเดี๋ยวสิไปเอิ้นเพิ่นให้ก่อนเด้อ
ถ้าไปอ้อนผลมาเด้อค่ะ
จ้าจ้าให้มันฮอดแปดนาทีซะก่อนนะให้มันฮอดแปดนาทีซะ
เพราะว่าคนนี้ขายไม่ได้มันเกณฑ์
ให้มันฮอด
นี่แหละค่ะ
ให้มันฮอดแปดนาทีซะก่อนนะว่าซะ
นี่นะคะ
ที่มาเอาหลายหน้าที่
ยายแคทตักคนแรกนะ
นะคะ
อยากได้
คะ
ฮะ
โฆษณาหลาย
ทำคลิปเลยค่ะ
เนาะค่ะเพิ่นก็มาสมานจิตใจให้นะคะเดี๋ยวพี่เป้ไปก่อนเด้อไปนำก่อน